ผู้ใดอ่านซูเราะฮฺอัลวากีอะฮ์ทุกคืน ความยากจนจะไม่ประสบกับเขา ซูเราะฮฺอัลวากีอะฮ์จะกล่าวถึงเหตุการณ์ต่างๆที่เกี่ยวกับวันกิยามะห์ แต่ในทางกลับกันก็จะมีความประเสริฐที่ซ้อนอยู่ คือถ้าใครได้อ่านซูเราะห์นี้ คนคนนั้นจะไม่ยากจน มีรายงานจากท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้กล่าวไว้ว่า ผู้ใดก็ตามที่อ่านซูเราะฮฺอัลวากีอะฮ์ทุกคืน ความยากจนจะไม่ประสบแก่เขา รายงานโดยบัยฮะกี แท้จริงแล้วมนุษย์เราจะรวยหรือจน ขึ้นอยู่กับความประสงค์ของพระองค์ ถึงแม้ว่าคนคนหนึ่งปฏิบัติอามานอิบาดะห์และทำความดีอย่างมากมาย หากแต่อัลเลาะห์ไม่ประสงค์ให้เขาคนนั้นรวย เขาก็จะไม่รวย กับอีกคนประพฤติชั่วมาตลอดทั้งชีวิตหากแต่อัลเลาะห์ประสงค์ให้เขารวยเขาคนนั้นก็จะรวย นั่นคือการทดสอบจากอัลเลาะห์ แต่ทั้งหมดนี้เป็นสิ่งที่สามารถมองเห็นและสัมผัสได้แค่บนโลกดุนยาเท่านั้น ทุกสิ่งทุกอย่างที่ได้กระทำมาย่อมมีผลตอบแทนเสมอ สำหรับผู้ที่ประพฤติชั่วมาตลอดผลตอบแทนของเขาคือบาป และบทลงโทษในโลกอาคีเราะห์ แต่สำหรับผู้ที่ศรัทธาต่ออัลเลาะห์ หากวันนี้คุณยังไม่รวยก็อย่าเสียใจไปเลย ที่อัลเลาะห์ไม่ได้ให้ผลตอบแทนคุณด้วยเงินทอง แต่อัลเลาะห์ให้ผลตอบแทนคุณด้วยผลบุญอันล้นเหลือ และผลบุญนี้แหละที่สามารถนำพาเราไปยังโลกอาคีเราะห์ได้อย่างปลอดภัย เนื้อหาบทความบริต้ามุสลิม ยังไงก็ตาม อย่าลืมอ่านซูเราะฮฺอัลวากีอะฮ์ทุกวัน อ่านเป็นประจำ อัลเลาะห์จะให้ความดีกับเราทั้งโลกนี้และโลกหน้า อินชาอัลเลาะห์